สาวน้อยไปโรงเรียน ดูกระเป๋าก่อน กระเป๋ามีอย่างแน่
บ่มีอย่างมาบ่มีแต่นมดอก
มีแต่นมดอก
บ่มีขนม
<laughs> บ่มีขนมคู่แหวขนมไปโรงเรียนได้บ่
บ่ไปดอก
เป็นอย่าง
เอาไปดู
เอาไปอยู่
ไปแล้วมันจะนมมี
ไหนมีไงมึงดู ในขนม
นี่
โอ้ยมีขนมด้วยขนมอย่างนี่
จะเป็นตะนมอันนี้
ซื้อมาจาก ซื้อมาจากไส
คือต้องตะคุณนั่น
เงื่อนไผ
เป็นตะบัน
เงื่อนไม่ตะวัน <laughs> แล้วมีอีกอย่างอีก
เนี่ย
แล้วมีอย่างอีกโอ้มีขวดนมด้วย
เจ้านั่น
เกี่ยวนมด้วยขนมเหนียวไปปั่นหมูกินน้ำบ่
กินไปเจนตันเนื้อกินยัง
ปั่นไอมอนกินไหม
กินดูนั่นกินดู
มอนกินอยู่แล้วมีเพื่อนปั่นขนมให้ลูกกินน้ำบ่ ฮะ หมูเอาขนมให้ลูกกินน้ำบ่
ไปลูกไปไป
บ่
บ่ <laughs> ไปเราไปโรงเรียนกันดีกว่า
ไปโรงเรียนตอนนี้เจือ
ไปโรงเรียนกันดีกว่าเอาขนมใส่นมใส่อย่าลืมนมอย่าลืมนม อย่าลืมนมเมิดบ่นี่นมนี่สี่อันนี่เบิดบ่นี่
บ่หมดดอก
บ่เบิดนะ <laughs>
คือเฮ็ดเป็นคือเฮ็ดเป็น
ไปเองมา
ไปไปโรงเรียนรองเท้าใส่รองเท้าบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบาย
รถกำลังออกจากบ้าน นักเรียนหน่อยก็นอนกินนมแล้ว
โรงเรียนพอดีแล้ว
กินนมแล้ว เอ้า
ไปโรงเรียนตอนนี้เจือ
ไปโรงเรียนกันนี่ตัว
ถึงโรงเรียนยัง ถึงโรงเรียนยัง
ตรงเรียนเด้อ
แต่โรงเรียนลูกอยู่ไหน
โรงเรียนนี่จะแต่โรงเรียนได้
โอ้ ลูกคือจำได้วะ
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
ห้องเรียนอะไร
ถึงโรงเรียนแล้ว
เพื่อนมารับแล้วมาเร็วอีฟอีฟมารับแล้ว
อิบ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 มาหลับ
มาลงมาแล้วเร็วลูก มามามาเร็วเร็วเร็วมาทางนี้ก็ได้เร็วมาทางนี้ก็ได้เร็วเร็ว
หอมแก้มยังหอมแก้มยัง
อ่ะใส่รองเท้า
หอมแก้มก่อน
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า
เข้าแถวเข้าแถว อย่าล้ำแนว ยืนเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือนเดินตามเพื่อนให้ทัน ระวังจะเดินชนกัน ระวังจะเดินชนกันเข้าแถวเร็วพลันว่องไว เข้าแถวเข้าแถว อย่าล้ำแนว ยืนเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือนเดินตามเพื่อนให้ทัน ระวังจะเดินชนกัน ระวังจะเดินชนกัน เข้าแถวเร็วพลันว่องไว
ยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย